จริงๆมันไม่ใช่แค่ภาคใต้อะตอนนี้คือจะเห็นว่ากลไกมันมันมันพิการไปหมดเลยใช่ใช่มันทั้งประเทศคืออยุธยาก็มีปัญหาแต่ว่ามันเห็นชัดที่ภาคใต้ซึ่งเราอ่อนในเรื่องของการ
ทั้งประเทศนะฮะ ครับ อืมอืม
simulate ด้วยแหละ
ครับ
ทีนี้กลไกคือตอนนี้ไอ้คำว่า single command ภายใต้ภาวะวิกฤตน้ำตอนนี้เนี่ยคนงงกันมากตกลง single command คืออะไรเราเห็นแต่นายกที่ลงพื้นที่เราเห็นว่าการทำงานที่ลงพื้นที่
ครับ
จริงๆแล้ว single command มันต้องฟังก์ชันกว่านั้นแล้วก็ในเรื่องของการประมวลน้ำอ่ะ มันจะต้องส่งต่อข้อมูลไปให้ทางฝั่งปภได้เร็วกว่านี้ซึ่งภาคใต้ตอนนี้การ
อืม
simulate น้ำหรือการการประเมินสถานการณ์น้ำตอนนี้ก็มีปัญหานะคะ
ครับ
คือเราเราไม่พูดแล้วกันว่ามีปัญหาเพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังก็ได้มันก็มีปัญหาส่วนในฝั่งปภเองเนี่ยก็ก็ช้าไม่ได้เป็นไปตามแผนที่นายกบอกมีแผนมันก็ไม่ได้ฟังก์ชันตามแผนในกระดาษที่มีเพราะฉะนั้นทั้งสองฝั่งเนี่ยมีปัญหาหมดภาคใต้นี่คือ
อืม ครับ
คือคือล้มเหลวจริงๆในเรื่องของการประเมินสถานการณ์และการแจ้งเตือนค่ะจนตอนนี้ก็ต้องต้องช่วยเฉพาะหน้าให้รอดไปก่อนคือคือภาคใต้เนี่ยอันที่หนึ่งคือน้ำมันค่อนข้างเร็วแต่คำว่าค่อนข้างเร็วเนี่ยมันก็จะรู้ล่วงหน้าประมาณสักสิบสองชั่วโมงเนี่ยรู้ได้เพราะฉะนั้นการที่จะแจ้งเตือนให้ทันเนี่ย
ครับ
ก็ต้องก็ต้องเรียกว่าอะไรก็ต้องไฟแดงแล้วอะถ้าเห็นฝนขนาดนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามันมีจุดอ่อนของเรื่องนี้จริงๆ
อืม ครับครับแปลว่าแปลว่าแม้ว่าณวันนี้เราจะมี cell broadcast ที่ส่งตรงถึงมือถือทุกคนเนี่ยก็ก็ไม่ดีขึ้นเหรอฮะอาจารย์
มันดีขึ้นแต่ว่ามันต้องคือทั้งหมดทั้งสิ้นกว่าจะส่ง cell broadcast ได้เนี่ยมันต้องประเมินสถานการณ์ก่อนแล้วกว่าจะประเมินสถานการณ์แล้วส่งไปเนี่ยมันในห้วงก่อนที่จะส่งอะค่ะมันช้าเกินไป
อื ม ครับ อืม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 ครับครับครับ
ซึ่งจริงๆเรารู้เรารู้ฝนที่จะมามันมันมันถ้ามันประมวลผลได้เร็วกว่านั้นอะมันก็จะดีกว่านี้อย่างนี้แล้วกัน